มีข่าวลือเกี่ยวกับการ์ดจอของ Nvidia นะครับรุ่นใหม่ที่จะออกในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ จะเป็นรหัส codename ของสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Blackwell แล้วคราวนี้จะใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์และ พี ซี ไม่แยกรุ่นอีกต่อไป ที่ผ่านมานะครับมีช่องสื่อออนไลน์แล้วก็ Twitter นะครับสายฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะครับเริ่มออกมาทยอยโพสต์ข้อมูลของ Nvidia Blackwell นะครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ของการ์ดจอที่จะออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับช่วงปลายปีนะครับ Blackwell ยังคงธรรมเนียมเดิมของ Nvidia ก็คือเป็นใช้ codename เนี่ยมาจากชื่อของนักวิทยาศาสตร์นะครับโดยรอบนี้นะครับชื่อของนักวิทยาศาสตร์ก็คือเดวิด แฮโรลด์ แบล็กเวลล์นะครับผมไปหาข้อมูลมาคนคนนี้นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ ชาวอเมริกัน ที่มีผลงานด้านทฤษฎีเกม ตอนแรกผมอ่านทีแรกก็งงเอ๊ะทฤษฎีเกมคืออะไร ผมปรากฏว่าคุณเดวิดแฮโรลด์ แบล็กเวลล์คนนี้เป็นคนคิดค้นทฤษฎีในการที่จะสร้างเนื้อหาภายในเกมหรือกฎกติกาในการสร้างเกม คำว่าทฤษฎีเกมที่คุณแบล็กเวลล์เขาคิดขึ้นมาก็คือ เขาบอกว่าตัวละครในแต่ละตัว มันจะต้องมีความสัมพันธ์และมีจุดเชื่อมโยงมีผลและมีความเป็นไปที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวละครแต่ละตัวอ่าอันนี้คือกฎที่เขาสร้างขึ้นเขาบอกว่าการตัดสินใจของตัวละครตัวหนึ่งในเกมมันจะต้องส่งผลเชื่อมโยงไปยังสถานการณ์ของตัวละครตัวอื่นๆในเกมด้วย มิฉะนั้นเกมนี้จะไม่มีความสมบูรณ์เกมนี้จะมีความสมจริงน้อยและจะมีเหตุและผลน้อย อ่าคำว่าทฤษฎีเกมเนี่ยเหมือนกับเขาเขียนเป็นกฎขึ้นมาว่า ว่าเออเฮ้ยถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นในเกมมันจะต้องมีผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆหรือตัวละครอื่นๆด้วยนะ ซึ่งมันก็จะเป็นรากฐานที่ทุกวันนี้สตูดิโอเกมทั้งหลายแหล่นะครับ เขาจะสร้างเกมขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยืนอยู่บนกฎนี้ด้วยนะครับเวลาเขาจะตรวจสอบว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันมีเหตุและผลมันมีที่มาที่ไปมันมีความเป็นไปของเนื้อหาเนี่ยมันดีพอหรือยังจะต้องเอากฎของ Blackwell เนี่ยมาเปรียบเทียบด้วยทุกครั้งนะครับก็เลยได้รับเกียรตินะครับมาเป็นชื่อของสถาปัตยกรรมใหม่ล่าสุดของ Nvidia ตอนนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ โดยปกติแล้ว Nvidia จะแยกสถาปัตยกรรมออกเป็นสองสาย นั่นก็คือ Hopper Hopper เนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมสำหรับการ์ดจอที่ใช้ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งที่เรียกว่า Ada Lovelace โอ้โหตั้งชื่อสายนั้นเป็นชื่อของโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกเลยนะครับคุณ Ada Lovelace เป็นโปรแกรมเมอร์หญิงด้วยนะฮะ จะแบ่งออกเป็น สอง สายก็คือ Ada Lovelace จะเป็นสถาปัตยกรรมสำหรับการ์ดจอบน พี ซี สำหรับเพื่อการเล่นเกมนะฮะ แต่มาแปลกครับคือปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย <coughs> สถาปัตยกรรม Blackwell เนี่ยจะไม่ถูกแบ่งออกเป็น สอง สายอย่าง Hopper กับ Ada Lovelace อีกต่อไป จะใช้เป็นสถาปัตยกรรมตัวเดียวกันเลย แล้วการ์ดจอที่ออกมาเนี่ยยังแบ่งรุ่นเหมือนเดิมนะ แต่ภายในเนี่ยจะเป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมตัวเดียว ซึ่งใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ พี ซี เลย แสดงว่ามันมีการ merge นะฮะเทคโนโลยีหรือความต้องการในการใช้งานเนี่ยมาเข้าหากันแล้ว มันก็เลยหมดยุคที่จะต้องมาแยกออกเป็น สอง สายต่อไปนะครับ โดยที่เลขรุ่นก็จะเปลี่ยนไปนะ ตัวตัวรุ่นเลขรุ่นก็จะเปลี่ยนไปแต่ไส้ในเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนข้อมูลอื่นๆของ Blackwell ที่หลุดมาตอนนี้ยังคงเป็นชิปเดียว ที่เรียกว่า Monolithic นะฮะ ก็คือเป็นชิปประมวลผลกลางนะครับ ยังไม่ขยับไปใช้สถาปัตยกรรมแบบ chiplet ก็คือ Apple นี่แหละ เป็นคนที่ทำลายกำแพง <laughs> ของการทำชิป สมัยก่อนนะ พี ซี เรานะ มี ซี พี ยู ใช่ไหมฮะ มีชิปเซตนู่นนี่นั่นทำงานโมดูลต่างๆ ก็อยู่นอก ซี พี ยู ใช่ไหมฮะ หรืออย่างมือถือเนี่ย มือถือก็จะมีโมดูลนู่นนี่นั่นออกอยู่นอกกัน ก็เริ่มเริ่มรวมๆกันมาเป็น เอส โอ ซี ใช่ไหมครับ Apple นี่หนักเลยทำ เอ็ม วัน เนี่ย หรือว่าซิลิคอนขึ้นมาเนี่ย โดยการรวมการ์ดจอนะฮะ ซี พี ยู แรม การ์ดจอ รวมอยู่ในตัวเดียวกัน ซึ่งคนอื่นๆเนี่ยก็ตีความไปเลยว่าอย่างของ Apple เนี่ยเขาไม่เรียกว่าชิปแล้ว มันจะ เอส โอ ซี อะไรขนาดนั้นล่ะ มันจะ System on Chip อะไรขนาดนั้นล่ะ หรือว่า all together in one chip ขนาดนั้น มันมีขนาดใหญ่มากๆ มันไม่สามารถเรียกชิปได้แล้ว มันเรียกว่า chiplet มากกว่า คนอื่นๆมองนะว่าเป็น chiplet ก็คือไม่ต้องมีชิปแล้ว คุณจะมีส่วนประมวลผล คุณจะมีส่วน Memory คุณจะมีส่วน เอ ไอ คำนวณกราฟิกอะไรก็ตามแต่คุณก็กระจายกันอยู่ในนั้นแล้วทำงานเชื่อมโยงกันหมดนะฮะ โดยมี bus วิ่งหากันโดยตรง ไม่ต้องมี bridge ไม่ต้องมี chipset แยกเป็นเส้นทางนะฮะ ซึ่งยังไม่ถึงขั้นนั้น Nvidia บอกปีหน้ายังคงเป็น Monolithic ยังเป็นชิปเดี่ยวอยู่ ยังไม่เป็น chiplet นะครับ ซึ่งทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี Radeon เนี่ยไปก่อนแล้วนะครับ ไปก่อนแล้ว แต่จะใช้กระบวนการผลิตที่เล็กลงนั่นก็คือใช้ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ ใช้เครื่องระดับ สาม นาโนเมตร ในการผลิตการ์ดจอนะครับ แต่ก็มีสายข่าวบางคนบอกว่ายังยังไม่ไป สาม นาโนเมตรนะฮะ แต่เดี๋ยวรอดูเขาเปิดตัวแล้วกัน มีเวลาตั้งปีหนึ่งนะฮะ ถึงตอนนั้นเครื่อง อี ยู วี สาม นาโนเมตร น่าจะทำ yield rate ได้ดีแล้วล่ะนะทำเปอร์เซ็นต์ในการผลิตสำเร็จได้ดีแล้วล่ะนะครับ ประสิทธิภาพจะดีขึ้นจากยุคของที่แบ่งแยก Hopper กับ Ada Lovelace อย่างมากนะครับ จะถือเป็นการก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งเลยหลังจากที่ GeForce Series สี่สิบ เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีความสามารถเพิ่มขึ้นไม่มากนัก มนะฮะก็ต้องรอดูครับว่า Nvidia อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวต่อไป GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ เขาจะใช้รหัสอะไรเป็นซีรีส์ห้าสิบ หรือเปล่า แล้วก็ประสิทธิภาพจะดีขึ้นอย่างที่เขาว่ากันไหมนะครับ ว่าเป็นการรวมสถาปัตยกรรมเซิร์ฟเวอร์เข้ามาหากันแล้วนะครับ รอดูครับ ปลายปี ยี่สิบสี่ นู่นนะอันนี้เป็นข่าวลือแบบแหมล่วงหน้านานมาก
ล้ำหน้าโชว์